แม้ว่าจะยังไม่ถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่ว่าเขาเตรียมของขวัญไว้แล้วนะเอาเราไปดูกันหน่อยครับพี่น้องแรงงานทั้งหลายจะได้ของขวัญอะไรกันบ้างอันนี้เฉพาะกระทรวงแรงงานเท่านั้นนะ โอ้ยประชาชนสมัยนี้เนี่ยได้ของขวัญกันทุกกระทรวงอ่ะ นี่ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็หย่อนลูกทองลงไปก็เป็นอันว่าเอาล่ะให้ของขวัญแล้วอ้าวของขวัญมีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยครับ ของขวัญที่กระทรวงแรงงานจะมอบให้กับพวกเราดูซิว่าจะเป็นของขวัญที่ คุณพอใจหรือเปล่า 1. เพิ่มอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน 6 กลุ่มอาชีพ 54 สาขาผมเห็นข้อความนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาประมาณ 3 วันที่แล้วนะฮะ อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นลอง search Google เข้าไปดูจริงๆราชกิจจานุเบกษาชิ้นนี้นั้นความยาวประมาณสัก2หน้าถึง3หน้าเลยนะเขาจะ list รายชื่อมาเลยว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ที่พูดได้ง่ายว่าเป็นอาชีพที่ ได้รับค่าตอบแทนมันเกินอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไปแล้วอ่ะ ดีมากเลยอ่ะแล้วประกาศออกมาแบบนี้มันยิ่งกระตุ้นทำให้คนนั้นอยากพัฒนาคือที่เขาบอกว่า up skill อ่ะ รัฐบาลชอบออกมาบอกว่าเราจะ reskill เราจะ up skill เราจะทำให้คนไทยนั้นมี skill เพิ่มมากขึ้นจะได้ไม่ต้องไปคิดกันแล้วว่าค่าจ้างขั้นต่ำมีเท่าไหร่วันหนึ่งเราจะเป็นสิงคโปร์ที่สิงคโปร์ไม่มีนะค่าจ้างขั้นต่ำอ่ะเพราะทุกคนเขาก็ได้เงินเดือนของเขากันไปเขาไม่มีที่เขาจะได้ว่าต่ำยังไงถึงจะต่ำสุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองไปอ่านดู ฝากอีกนิดนึงได้ไหม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ย เวลาเข้าไปปั๊บแล้วบางทีมันชอบขึ้นคำว่าไม่ปลอดภัยอ่ะ กลัวไง คือเว็บไซต์เวลาขึ้นมาคุณเคยเข้าเว็บไซต์ไหมเวลาคุณเปิดอย่างเงี้ย ผมเปิดเบราว์เซอร์ ของผมขึ้นมาเบราว์เซอร์ของผมคือ Safari อย่างเงี้ย แล้วผมก็อ่านราชกิจจานุเบกษาแต่พอผมเข้าไปปั๊บแล้วไอ้บาร์ข้างล่างอ่ะมันชอบขึ้นว่าไม่ปลอดภัย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะ <coughs> ไอ้นี่เรามีเวลาว่างกันถึงขนาดที่ว่าเราจะมา <laughs> นั่งกดอะไรกันขนาดนี้เลยเหรอ ไหนดูซิราชกิจจานุเบกษา <coughs> มาเว็บไซต์ สำนักพิมพ์คณะรัฐมนตรีราชกิจจานุเบกษา เฮ้ยปลอดภัยเว้ย ไม่มีขึ้นมาไม่ปลอดภัยแต่ว่า <coughs> บางทีผมเข้าไปดู อันนี้กดลิงก์ไปลิงก์มาปั๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปในหน้า Shopee ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็น Shopee แบบนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากซื้ออะไรไง ผมแค่อยากเข้าไปดูเรื่องกฎหมายอะไรแบบนี้ แต่ผมเข้าใจว่ามีเว็บไซต์ของสำนักงาน อาจารย์ในคณะกรรมการกฤษฎีกาอีกนะฮะ แต่ว่าราชกิจจานุเบกษาเนี่ยผมเชื่อว่า รวมถึงด้วยนะ รวมถึง เว็บไซต์ของบรรดาหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ผมเชื่อว่านะฮะ หน่วยงานภาครัฐต่างๆ ผมเชื่อว่าน่าจะ แต่ละกระทรวงเนี่ย ทุกกระทรวง น่าจะลงทุน ทำเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมา1เว็บไซต์ อย่างน้อยแต่ละกระทรวงต้องมีเว็บไซต์หนึ่งที่ปลอดภัย แล้วจากนั้นค่อยๆขยายไปตามกรมต่างๆ ที่มีความสำคัญ เจ้าหน้าที่ในแต่ละกระทรวงนั้นก็ค่อยๆไล่เรียงว่าเราจะเริ่มจากกรมไหน หรือสำนักไหนซึ่ง มีธุรกรรมที่ติดต่อกับประชาชนมากที่สุด แล้วทำให้มันปลอดภัย เพราะเราก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เว็บไซต์ของบางกระทรวง เว็บไซต์ของบางกรม มันเข้าไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้ นะฮะ อันนี้ชิ้นแรกนะ อันนี้ผมฝากไว้นะครับ แต่อยากให้ลองเข้าไปดูกันนะครับ ใครอยากจะ upskill ใครอยากจะมีค่าจ้างที่มากกว่าวันละ 370 บาท 350 บาทแบบนี้ 2 คือปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศ 2-16 บาทนะ อันนี้ทำอยู่แล้ว 3 ก็คือ กู้เงินกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยรายบุคคลไม่เกิน 50,000 รายกลุ่มกู้ไม่เกิน 500,000 คิดดอกเบี้ย0 บาทจำนวน 24 เดือน งวดที่ 25 เป็นต้นไปดอกเบี้ย 3% ต่อปี ยื่นได้ตั้งแต่ 1 ธันวาคม <coughs> ข้อที่ 3 นี้ผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ศึกษามา ผมไม่ทราบว่าเงินก้อนนี้จะเอาไปทำอะไรได้บ้าง งั้นผมขอตะคุณผู้ชมไว้ก่อนนะฮะขอผมกลับไปอ่านก่อนว่าเงินก้อนนี้คือกู้แล้วไปเอาไปทำอะไร กองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน อันนี้ผมยังไม่เข้าใจว่ามันคือกองทุนอะไรนะฮะ ดังนั้นอันข้อ 3 นี้ผมตามไว้ก่อน แต่ผมจะกลับมาบอกแน่นอน ผมจะกลับไปศึกษา อันที่ 4 ตรวจเช็คสภาพรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ฟรีเทศกาลปีใหม่นะเอาใครอยากตรวจ 22-28 ธันวาคม 5 คือฝึกอบรมออนไลน์ หลักสูตรภาษาอังกฤษภาษาจีน การตลาดออนไลน์ดิจิทัล ฟรี 1,000 สิทธิ์ ขั้นที่ 6 คือช่วยปลดหนี้ผ่านโครงการเงินกู้สร้างสุขปลดทุกข์หนี้นอกระบบ ในวงเงินก็ไม่เกินคนละ 100,000 บาท 7 คืออบรมความปลอดภัยในการทำงานฟรี ข้อที่ 8 คือผู้ประกันตนสามารถตรวจสุขภาพฟรี 14 รายการ เริ่มตั้งแต่วันปีใหม่ 9 จัดรถทันตกรรมเคลื่อนที่ไปบริการณสถานประกอบการ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม คงมีตารางอยู่ลองเข้าไปเช็คในเว็บไซต์นะครับ ขั้นที่ 10 ก็คือพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่แล้วแอปพลิเคชัน SSO Plus รวมศูนย์การบริการเพื่อความสะดวกแก่ผู้ประกันตน เริ่ม 1 มกราคม 11 ก็คือติดตั้งระบบรายงานจุดเสี่ยงจุดอันตรายด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยประเมินความเสี่ยงขั้นต้น นี่คือทั้งหมด ของ ของขวัญที่กระทรวงแรงงานจะมอบให้ท่านได้ และที่สำคัญก็คือนะฮะ ของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่ ยังไม่สามารถมอบให้กันได้ จะเสนอให้บอร์ดไตรภาคี ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องการปรับค่าจ้างขั้นต่ำและพิจารณารายอำเภอรายสาขาอาชีพเลยฮะคราวนี้จะลงไปดูละเอียดเลย รายอำเภออำเภอนี้อาชีพอาชีพนี้อยู่ในอำเภอนี้ควรจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่ อาชีพเดียวกันแต่ไปอยู่ต่างอำเภอคนละพื้นที่ควรจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่เขาจะลงรายละเอียดแบบนี้เขาบอกว่าเนื่องจากการปรับค่าจ้างขั้นต่ำที่ผ่านมาเป็นการปรับขึ้นภาพรวมทั้งจังหวัดซึ่งเดี๋ยวนี้ในแต่ละจังหวัดนั้นก็มีหลายอำเภอแล้วหลายอำเภอนั้นความเจริญก็ไม่เท่ากัน ก็อาจจะไม่ยุติธรรมกับผู้ใช้แรงงานที่ทำงานในเมืองซึ่งมีค่าครองชีพสูงคือจริงๆแล้วต่างคนต่างก็มีข้อดีข้อเสียแหละฮะก็หวังว่าบอร์ดไตรภาคีนั้นจะยอมรับสิ่งที่กระทรวงแรงงานเสนอ แล้วก็จะประกาศได้ในช่วงปีใหม่ฟังท่านรัฐมนตรีครับ
เขตไหนที่มีความเจริญเติบโตสูง เราคงจะต้องขยับค่าแรงเพื่อให้ความยุติธรรมกับเพื่อนๆที่ทำงานในเขตนั้นๆ เพราะฉะนั้นในต่างจังหวัดเราก็คงจะต้องลงไปในถึงระดับรายอำเภอรายอาชีพผมมั่นใจว่าหลังจากวันที่ 17 มกราคมที่ท่านปลัดได้เชิญ คณะกรรมการไตรภาคีมาหารืออีกครั้งหนึ่งพร้อมกับนำเสนอว่าต้องการข้อมูลอะไรบ้างจากกระทรวงไหน เมื่อเราได้ข้อมูลเสร็จเราคงจะต้อง รีบประชุมให้เสร็จสิ้นก่อนเดือนมีนาคมเพื่อจะไปเป็นการประกาศเป็นของขวัญวันปีใหม่ในเทศกาลสงกรานต์
ท่านรัฐมนตรีฝากบอกมานะฮะบอกว่าไอ้ที่ขึ้นค่าแรงกันไปน่ะภูเก็ต370 3จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่เท่า350 2 ถึง 16 บาทประมาณนี้ยังไม่ใช่ผลงานชิ้นโบแดงของกระทรวงแรงงาน ท่านรัฐมนตรีบอกว่าปีใหม่นี้จะไปทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องของสูตรในการคำนวณค่าแรง แล้วจะมีข่าวดีมาบอกกันในปีหน้าอ้าว ประชาชนทุกคนปีหน้าฟ้าใหม่เราอาจจะได้สิ่งดีๆจากกระทรวงแรงงานนั่นก็คือค่าแรงที่เหมาะสมและเป็นธรรมที่สุด จะมีการปรับสูตรใหม่กันครั้งใหญ่รอติดตามครับคุณผู้ชมครับ